สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport วันพันแมนภาคใหม่กำลังจะมา โลกใหม่กำลังจะมา วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับวันพันแมนภาคใหม่กันครับ ความตื่นเต้นเร้าใจอลังการงานสร้างมันกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งและความสนุกที่เพื่อนๆรอคอยมันกำลังจะมาแล้ว วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับภาคใหม่กันครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นการสรุปแบบคร่าวๆนะ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วอาจารย์มูราตะนั้นจะมีการเพิ่มเนื้อหาความสนุกตัวละครใหม่ๆมนุษย์ประหลาดใหม่ๆแม้แต่กระทั่งบทใหม่ๆนั้นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือความตื่นเต้นที่พวกเราจะต้องรอคอยกันนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในภาคต่อไป วันนี้มาสรุปแบบคร่าวๆนะ ว่ามันมีอะไรบ้างในภาคต่อไปในฉบับของอาจารย์วันครับ ในส่วนนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการ spoil นะครับเนื้อหานี้มันมีอยู่แล้ว แต่จะได้รู้แบบคร่าวๆนะครับว่าจะมีบทอะไรขึ้นเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรบ้างในภาคใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับดุเดือดจริงๆ ในบทของภาคใหม่หรือภาคหลังจากมนุษย์ประหลาดนี้อาจจะเป็นบทที่ไซตามะจะไม่ได้โชว์พลังมากมายนักนะครับ เพราะพวกเราได้เห็นพลังจริงๆของไซตามะไปแล้วแบบไร้ขีดจำกัดกันเลยทีเดียวนะ พลังของไซตามะมันข้ามผ่านคำว่าโลกไปแล้ว ข้ามผ่านคำว่าจักรวาลไปแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันไม่มีขีดจำกัด ตรงนี้พวกเราก็สบายใจได้เลยนะครับว่าสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ จะไม่มีตัวละครตัวไหนทำลายไซตามะได้เลย หรือทำให้ไซตามะมีรอยขีดข่วนได้แม้แต่นิดเดียวครับ นอกจากน้องแมวแล้วก็น้องยุงที่ทำให้ไซตามะหัวร้อน นอกนั้นก็คงไม่มีตัวละครตัวไหนที่ทำให้ไซตามะหัวร้อนได้มั้ง เนื้อหาในภาคต่อไปหลังจากที่ผมได้ไปอ่านและเพื่อนๆหลายๆคนได้ไปอ่านมาเนี่ย ผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่านี่แหละมันคือภาคของวันพันแมนจริงๆ เน้นในเรื่องของความตลก เน้นในเรื่องของความทะเล้นแต่ก็ยังไม่ทิ้งเนื้อหาที่น่าสนใจหลายๆประเด็นนะครับ ในภาคแรกเนี่ยทิ้งประเด็นเอาไว้เยอะแยะมากมายเลย รวมไปถึงภาค 2 ในคราวนี้ในภาค 3 จะเริ่มเคลียร์ปมหรือคลี่คลายสิ่งที่พวกเรานั้นสงสัยกันมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแฟลชประกายแสงโซนิกความเร็วเสียง เจนอสและทัตสึมากิหรืออื่นๆอีกมากมายครับก็จะถูกคลี่คลายในภาคนี้ เป็นภาคที่เรียกว่าเข้มข้นมากๆ และก็สนุกมากๆภาคหนึ่งเลยทีเดียวครับเป็นภาคที่แฟนคลับหลายๆ คนเฝ้ารอคอยกันเหลือเกิน หลังจากที่ได้ไปอ่านในฉบับของอาจารย์วันแล้ว ก็อยากจะเห็นในฉบับของอาจารย์มูราตะแถมในภาคนี้ตัวละครที่เก่งๆและเคยมองข้ามไซตามะเอาไว้ คราวนี้จะได้เห็นพลังของไซตามะแบบจริงจังเลยทีเดียว จนยอมรับว่าพลังของไซตามะนั้นมันสุดจัดจริง ๆ โดยเฉพาะแม่ไม่อยากจะพูดเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่ามีใครบ้างเพื่อนๆก็พิมพ์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ให้เพื่อนๆไปอ่านในคอมเมนต์แล้วกันเนาะว่ามีตัวละครไหนที่เพื่อนๆเคยอยากให้เห็นพลังของไซตามะเมื่อภาคก่อนๆนั้น และได้เห็นพลังของไซตามะจริงๆในภาคนี้ครับจนยอมรับพลังของไซตามะว่าสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว เห็นพลังของไซตามะแบบตู มตกใจกันเลยทีเดียวครับนานมากแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงตูมจากผมใช่ไหมมาพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภาคใหม่กันครับว่ามันมีอะไรบ้างแบบคร่าวๆนะอย่างแรกที่พวกเราจะได้เห็นนั่นก็คือสมาคมที่เกิดใหม่นะครับสมาคมที่ทำทุกอย่างที่สมาคมเดิมนั้นไม่ทำสมาคมฮีโร่เดิมเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างและสมาคมฮีโร่ใหม่นั้นจะมาในรูปแบบใหม่ความหวังใหม่ความหวังใหม่ของประชาชนแล้วก็จะทำทุกอย่างครับที่มันแตกต่างจากสมาคมฮีโร่เดิมยกตัวอย่างเช่นสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนมากขึ้นยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับการที่มีสมาคมฮีโร่ใหม่เกิดขึ้นนั้นพวกเราก็จะได้เห็นฮีโร่หน้าใหม่เข้ามาด้วยในเรื่องของวันพันแมนนะครับมีตัวละครที่มีความสามารถมากมายเรียกได้เลยว่าคัดมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะกับสมาคมฮีโร่ใหม่หรือมีชื่อว่าสมาคมนีโอฮีโร่ครับที่มีผู้นำที่พวกเรานั้นค่อนข้างตกใจในช่วงแรกที่พวกเราได้รู้นะครับว่าเขาเป็นใครนั่นก็คือบูลูกชายของบรัสฮีโร่คลาส S ลำดับที่1ตาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าปริศนาของบลูนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรส่วนเรื่องราวของบรัสไปมีอะไรกับใครยังไงตอนไหนตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ได้เฉลยออกมานะครับตอนนั้นก็เป็นปริศนาต่อไปคือเพื่อนๆก็คงไม่อยากรู้เรื่องราวอะไรแบบนี้นะแต่ผมเนี่ยก็เจาะประเด็นเข้าไปนะครับแม่แต่ก็คงไม่พูดถึงว่าบรัสนั้นทำอย่างไรนะถึงมีลูกออกมาตรงนี้ก็ไม่ต้องถามผมนะครับถึงแม้ว่าช่องผมมันจะออกแนวเหินๆหน่อยก็ตามนะก็ไม่ต้องถามเรื่องเหินๆมากมายก็ได้นะก็เอาเป็นว่าเรารู้แค่เพียงผู้นำของสมาคมนีโอฮีโร่ก็คือบลูลูกชายของบรัสฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ของสมาคมฮีโร่นั่นเองครับนอกจากตัวละครที่เป็นฝั่งฮีโร่หรือฝั่งมนุษย์แล้วก็จะมีตัวละครที่เป็นสัตว์ประหลาดฝั่งมนุษย์ประหลาดด้วยเช่นเดียวกันว่าจะมีตัวละครใหม่ๆขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับในภาคสื่อมนุษย์ประหลาดก็มีตัวละครที่พวกเราไม่เคยเห็นในฉบับของอาจารย์วันโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวผมก็เชื่อว่าในภาคใหม่ของอาจารย์มูราตะที่สรรสร้างที่ขยายเนื้อเรื่องต่อจากอาจารย์วันนี้จะมีตัวละครที่แข็งแกร่งโผล่ขึ้นมาอย่างมากมายเช่นเดียวกันครับอาจจะมีตัวละครภัยพิบัติระดับมังกรโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าน่าจะมีพลังบางอย่างที่มอบพลังให้กับพวกมันก็เป็นไปได้แต่แน่ๆที่พวกเรารู้จักกันดีตัวละครที่น่าจะไปถึงภัยพิบัติระดับมังกรบวกได้ก็น่าจะมี <laughs> ท่านผู้นั้นนั่นแหละครับที่โผล่ออกมาแล้วก็โดนไซตามะตบตุ๊บทีเดียวหลับยาวอีกรอบหนึ่งฮะก่อนหน้านี้ก็โดนบรัสจัดการไปหลับยาว15 ปีพอมาเจอกับไซตามะน่าจะหลับยาวหลับไปเลยอ่ะทีเดียวนะครับแต่ผมเชื่อว่านอกเหนือจากท่านผู้นั้นก็จะมีตัวละครใหม่ๆขึ้นมามากมายแล้วก็ภัยพิบัติระดับแข็งแกร่งมากมายเลยทีเดียวนะแต่ก็มาเถอะครับไม่ว่าจะโผล่มามากแค่ไหนก็ตามก็สุดท้ายก็โดนพี่ไซตามะจัดการตูบเดียวก็ขออย่าหลับในหมัดเดียวก็พอฮะมาพูดถึงเรื่องราวของตัวละครกันบ้างที่จะคลายปมในภาคนี้ที่เคยทิ้งประเด็นเอาไว้ในภาคก่อนๆไม่ว่าจะเป็นภาคแรกหรือภาค 2 ในช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวพลังจิตก่อนนะครับเรื่องราวของไซคอตที่เธอนั้นแปรพักตร์ไปเป็นพวกมนุษย์ประหลาดทั้งๆที่เธอควรจะเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำเกิดอะไรขึ้นกับเธอเธอนั้นมีความสามารถในการมองเห็นโลกอนาคตหรือดวงตาที่ 3 เธอเห็นอะไรกันแน่ทำไมทำให้เธอนั้นต้องเปลี่ยนใจมาอยู่ฝั่งมนุษย์ประหลาดกันแน่ตรงนี้ก็ต้องมาเดากันต่อไปนะครับว่าบทนี้มันจะถูกคลี่คลายในลักษณะแบบใด และอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือปมของทัตสึมากิครับที่เธอนั้นถูกจับไปยังศูนย์วิจัยหรือศูนย์ทดลองอะไรบางอย่าง ตรงนี้ก็จะเริ่มเคลียร์ปมครับแล้วก็จะพูดถึงกลุ่มพลังจิตที่มีความสามารถคล้ายๆกับเธอนะครับตรงนี้ก็มารอดูกันนะว่ากลุ่มนี้มีความแข็งแกร่งขนาดไหนทำไมทัตสึมากิถึงอยากจะตามหา หรืออาจจะมีหวั่นๆหรืออาจจะกลัวอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ก็น่าติดตามใช่ย่อยเลยนะนอกเหนือจากเรื่องราวของตัวละครฝ่ายพลังจิตแล้วก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกนินจาด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้ใครที่เฝ้ารอคอยโซนิกความเร็วเสียง ตัวละครที่ใครหลาย ๆ คนนั้นชื่นชอบ คราวนี้ก็กลับมารับบทแบบเต็มๆเลยทีเดียว จะมีเรื่องราวของแฟลชประกายแสงและโซนิกความเร็วเสียงเข้ามาแบบเต็มๆเลยครับเอาให้หายคิดถึงกันเลยทีเดียว แต่เรื่องราวจะเป็นในลักษณะแบบไหนและดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างในโลกนินจาแบบใด ผมการันตีไว้หน้าที่นี้เลยว่าสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน และน่าจะเป็นบทที่ใครหลาย ๆ คนนั้นชื่นชอบครับ โดยเฉพาะมีโซนิกโผล่มา แค่นี้ก็ขำแล้วอะและอีกประเด็นหนึ่งที่จะถูกคลี่คลายในภาคนี้น่าจะภาคนี้อย่างแน่นอนนะ ถ้าผมนั้นคาดการไม่ผิด นั่นก็คือเรื่องราวของเจนอสหุ่นยนต์คลั่งที่บุกหมู่บ้านของเจนอสจนทำให้เจนอสนั้นกลายเป็นเด็กกำพร้า และเอาชีวิตเกือบไม่รอดโชคดีที่มีดรคุเซโนะมาช่วยชีวิตเอาไว้ ตรงนี้ก็จะถูกคลี่คลายและน่าจะตัดจบในภาคนี้เลยทีเดียวครับ พวกเราจะได้รู้สักทีว่าหุ่นยนต์คลั่งนั้นคือใครกันแน่ ตรงนี้ก็น่าติดตามใช่ย่อยเลยครับ เรื่องราวในภาคต่อไปเนี่ยมันเข้มข้นมากกว่านี้นะ เรื่องราวความแข็งแกร่งของคิงและเรื่องราวการเรียกร้องสิทธิ์โล้นผ้าคลุมเนี่ยก็จะมีอีกเยอะแยะมากมาย ผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าฮาอย่างแน่นอนครับในภาคนี้น่าจะฮากว่าภาคแรกด้วยตลกกว่าภาคแรกด้วย ผมมั่นใจแบบนั้นครับ ผมบอกไว้หน้าที่นี้เลยว่าผมตื่นเต้นกับภาคใหม่มากๆ แล้วก็เป็นภาคที่ผมเชื่อว่าจะเป็นภาคที่สนุกที่สุดในวันพันแมนที่เคยมีและผ่านมาด้วยซ้ำไปครับ เพราะตัวของอาจารย์วันนั้นเรียกได้เลยว่าประสบการณ์ในการเขียนเนื้อเรื่องเรื่องราวเก่าๆหรือตลกๆแบบนี้เนี่ยอาจารย์วันนั้นสะสมมาเต็มพิกัดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพันแมนและม็อบช่วงหลังๆเนี่ยเข้มข้นสนุกเหลือเกิน โดยเฉพาะวันพันแมนผมเชื่อว่าจะสนุกเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมและเข้มข้นมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรกับภาคใหม่ เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเตือนในคลิปต่อไป และเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ร่ำรากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับTAR Sport รักทุกคนและมากๆและวันนี้สวัสดีครับ